ดูพูดกันมาหลายคนแล้วฟังความเห็นกันมาหลายคนแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ
ความเห็นของคุณฐปณีย์นี่สำคัญนะเพราะเป็นคนเอาคลิปมาเปิด
โอ้โห ยิ่งกว่าคนเอาคลิปมาเปิดค่ะพี่เอ็กซ์ คือการที่คุณฐปณีย์เองเนี่ยเออก็เคยให้สัมภาษณ์กับทางเรา เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนชอบทำข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
นะคะ การที่เขาเคยถูกตั้งค่าหัวด้วย
ใช่
อ่า อะไรประมาณนี้อ่ะพี่เอ็กซ์ลองดูค่ะ
อืม
พี่ฐปณีย์พูดว่าอะไรเอ่ย
คือคุณฐปณีย์เนี่ยนะฮะคุณฐปณีย์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับทางเรานะครับมติชนออนไลน์ บอกว่าหลังจากที่สามมิติเนี่ยเปิดเรื่องนี้ออกไป
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีโทรศัพท์เข้ามาหาเยอะ ก็เข้าใจแล้วฮะไม่รู้ว่าได้ต่อได้นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เข้าใจค่ะ เหมือนเหมือนอาจารย์สมชัยเมื่อกี้ก็หนึ่งสายแล้ว
อ่า ใช่ใช่
นะคะ
นี่ก็คงโทรกันไปเยอะนะบอกมีคนโทรมาเยอะก็ยืนยันว่าข่าวทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดจากความเอ็นเอียง หรือเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เกิดจากการตั้งข้อสังเกตการสืบค้นข้อมูลและอยากจะหาความจริงตามสัญชาตญาณของผู้สื่อข่าวคนหนึ่ง
ค่ะ
นะ พอคุณพิธาออกมาโพสต์ว่ามีความพยายามจะปลุกชีพ ไอ ที วี เธอบอกว่าเธอก็คิดเลยเรื่องนี้ว่า ต้องไปดูเพราะตัวเองก็เป็นนักข่าว ไอ ที วี เก่าไงคุณแยมก็เป็นนักข่าว
อืม
ไอ ที วี เก่า แล้วก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะแต่ทำไมไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องนี้เลยว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้น ก็เลยคุยกับคุณจตุรงค์สุขเอียดบรรณาธิการข่าวสามมิติแล้วก็เริ่มหาข้อมูลหาข้อมูลเรื่องหุ้นจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปดูที่ตึก เอ็ม ไทย Tower ซึ่ง ระบุไว้ว่าเป็นที่ตั้งของ ไอ ที วี ตอนนั้น ปรากฏว่าพอไปถึงก็รู้ว่า เอ็ม ไทย Tower ชั้น ยี่สิบสอง เนี่ยก็เป็นที่ตั้งของบริษัท InTouch ด้วย ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ ไอ ที วี คุณฐปณีย์ก็บอกว่าคลิปที่ได้มาเนี่ยเต็มๆเนี่ยคือสามนาที ที่ไปลง The Reporter เนี่ยลงเต็มเลยนะ
ค่ะ
นะครับไม่มีตัดอะไรออกเลย ส่วนที่มาออกในข่าวสามมิติเนี่ยตัดมาประมาณหนึ่งนาทีแต่ก็ตัดแบบไม่ได้มีการตกแต่ง ไม่ได้มีการตกแต่งตัดต่อเพื่อให้ออกมาเป็นคุณกับใคร หนึ่งนาทีที่เอามาออกในสามมิติคือส่วนหนึ่งของสามนาทีที่ออกจากคลิปเต็ม
ค่ะ
นะข่าวเป็นอย่างไรก็เป็นแบบนั้น แยมไม่เคยติดต่อสัมภาษณ์แม้กระทั่งคุณพิธาหรือใครๆที่เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เกิดจากการตั้งข้อมูล ตั้งคำถามข้อสังเกตข้อมูลที่มีอยู่เท่านั้นเองนี่พี่แยมบอกอย่างนี้นะฮะบอก ไม่ได้ทำเพื่อใครแต่คือพอมันมีข่าวเนี่ยพอดูจากคุณพิธาที่คุณพิธาบอกว่ามีความพยายามฟื้นไอทีวีก็เลยติ้งว่าเฮ้ย ทำไมถึงจะฟื้น
อืม
ก็ต้องไปสืบไงก็สืบไปสืบมาก็นั่นแหละฮะไปจนเจอคลิปที่ว่านี้แล้วมีคนที่เป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาส่งมาให้ เขาส่งมาให้คุณแยม นะเออ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ